สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม BricsCAD เราอยู่ในส่วนของ BricsCAD V23 นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณในส่วนของบริษัท Digitech One จำกัดนะครับที่ ให้เรามีซอฟต์แวร์ BricsCAD ในการใช้งานเพื่อการเรียนรู้นะครับ ส่วนใครที่ อยากจะสอบถามราคาในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีเป็นรายปีซื้อขาดนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้หรือใครติดปัญหาต่างๆนะครับ มี เพจ BricsCAD Thailand นะครับ ผมสร้างขึ้นมาให้น้องๆสามารถเข้าไปดู หรือว่าเพื่อนๆเข้าไปแลกเปลี่ยนติดปัญหาอะไรก็ถามในนั้นได้ รวมถึงในส่วนของกลุ่ม BricsCAD ด้วยนะครับ ก็ส่วนวิดีโอต่างๆที่มีการสอน สามารถเข้าไปดูได้ใน Chanel Learning Online นะครับผมไปเดี๋ยววันนี้มาดูกันในส่วนของ 5.5 เกี่ยวข้องกับ Scale List นะครับ ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการ สร้างสเกลขึ้นมาใหม่ ปกติ BricsCAD นะครับ จะมีสไตล์ Dimension เนี่ยไม่เยอะเหมือน AutoCAD ดูแบบนี้ตอนนี้คือแบบฝึกหัดที่ 5.5 นะครับ ไปที่ Annotate จะมีสไตล์อยู่ในนี้ สไตล์ที่เห็นอยู่ในนี้เยอะๆ เกิดมาจากการเอาสไตล์ เข้ามาสร้างนะครับ หรือสร้างสไตล์ขึ้นมาใหม่ ถ้าเป็นค่าเริ่มต้น จะมีสไตล์กี่สไตล์ แล้วเราจำเป็นจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง อยากจะให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ แยกก่อนนะครับทำความเข้าใจแต่ละส่วนก่อนนะอ่ะดูแบบนี้สมมุติว่าผมกดไปที่ start drawing นะฮะแล้วกด new drawing ขึ้นมา ตัวนี้คือ new drawing นะฮะเมื่อกดเข้าไปที่ new drawing เนี่ยแล้วเราไปดูที่สไตล์ของ dimension จะเห็นว่ามีแค่สไตล์เดียว ก็คือ ISO-25 ซึ่งยังไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นแบบปกติหรือว่าเป็นแบบ annotative หรือว่า annotation scale นั่นเอง สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โดยกดไปที่ปุ่มนี้นะครับ dimension style นะครับ ก็จะได้หน้าต่างจริง ๆ มันก็คือหน้าต่าง drawing explorer นั่นแหละ มันขึ้นมาเราจะเห็นนะครับเป็นแบบนี้ ถ้าต้องการติ๊กให้ ISO-25 นะครับ เป็น annotative ให้ติ๊กตรงนี้ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับนี่นะฮะ ถ้าต้องการจะสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ให้กดที่ปุ่ม new อ่ะ test นะครับ ผมกดไป มันก็จะเป็น new ตัวนี้แล้วเราสามารถคลิกเปลี่ยนชื่อได้ อ่ะโอเคนะ เข้าใจนะ จากนั้นนะครับผมคลิกที่ปุ่มนี้ ความหมายมันก็คือการติ๊กตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหม อันเดียวกันนะครับ คือติ๊กที่สไตล์นี้ให้เป็น annotative อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนนะ จากนั้นปิดออกไปก่อนนะครับ ผมจะทดลองสร้างชิ้นงานมา 1 ชิ้น ไปที่หน้า Home อ่ะ ไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ ผมจะลองสร้างนะครับ นะครับ จากนั้นลองใส่ dimension ดูไปที่ annotate นะครับ ผมเลือก linear ฮะ ดูนะครับ เอาแสดงว่าค่าไม่ถูกนะครับ ไปที่คำสั่งสี่เหลี่ยมใหม่ ลองดูใหม่นะ rectangle คลิกจุดที่ต้องการนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็พิมพ์ D enter อ้อเข้าใจเข้าใจ เอาใหม่นะครับ Home เลือกสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็คลิก specify ตัวนี้ครับ คือมันจะมี choice ให้เลือกอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ มี D ถ้าเราใส่ D เลย D enter นะครับ ปัง นะครับ แล้วก็ป้อนค่านะครับ ใส่เท่าไหร่ก็สมมติว่าผมใส่ 10 ใส่ 15 เนี่ยครับ แล้วก็คลิกชิ้นงานจะออกมาเป็นแบบนี้เลยฮะ นะครับ 10 กับ 15 เห็นไหม นี่นะฮะ แล้วก็วางครับ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งย้อนกลับไปก่อนนิดนึง ไม่เหมือนกับ AutoCAD ถ้า AutoCAD ปุ๊บ เราคลิกไปที่พิมพ์ REC สมมุตินะครับ กด Enter ไป นะครับ จากนั้นที่นี่บอกว่า select first corner คือคลิกจุดตรงนี้ได้เลย นี่ครับ คลิกตรงนี้นะฮะ จากนั้นถ้าคลิกตรงนี้ปุ๊บ มันจะกลายเป็นสร้างชิ้นงาน นะครับ Space bar ถ้าคลิกตรงนี้ปุ๊บ ลากลงมา แล้วเราพิมพ์ D ทีหลัง D กด Enter นะครับ โบเขาให้ แล้วก็ป้อนค่าครับ ป้อนค่าอะไรสมมติว่าผมใส่นะครับ 10 Enter นี่นะฮะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย ดังนั้นจะไม่เหมือนกันนะ จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็กลับไปย้อนดูได้ใน บทที่ 4 นะครับ การใช้งานคำสั่ง rectangle นะครับผม อ่ะ โอเค ผมขอลบตรงนี้ทิ้งไปก่อน นะครับ สรุปผมสร้างมาประมาณนี้ แล้วก็ไปดูที่ annotate ผมเลือก linear ผมจับที่จุดนี้นะ นะครับ นี่คือ 10 นะครับ ส่วนนี้คือ 15 นะครับ นี่คือ ISO นะครับ ISO ขีด25 นะครับ ทีนี้ ถ้าผมเลือกใช้สไตล์ New Dimension Style 1เลือกใช้ linear คือกัน ผมลากขึ้นมาให้เห็นสูงหน่อย คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แนะนำแบบนี้ อยากให้เปิด status bar ตัวนี้ไว้นะครับ auto scale จากนั้นในขณะที่เราอยู่ในหน้าต่าง property ไม่ใช่แบบนี้ แต่ต้องเป็นหน้าต่างตัวนี้คือ property นะครับ ลองปรับดูนะครับ อันนี้คืออัตราส่วน 1 ต่อ 1 ซึ่งมันจะ action ไปที่ annotative สถานเดียวเลย ถ้าเป็น 1 ต่อ 2 ล่ะ เห็นไหม นี่นะฮะ ถ้าเป็น 1 ต่อ 4 ล่ะ เนี่ยครับ ผมปรับไปเป็น1ต่อ1คืน นี่นะฮะ จะเป็นแบบนี้ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ผมเคยปิดตัวนี้แล้วมันก็ action ก็ action ครับ ไม่ได้ว่ามันไม่ action แต่แค่ควรจะเปิดมันไว้ เพราะว่ามันจะให้ความเสถียรมากกว่านะครับ เปิดมันไว้เลย เดี๋ยวในส่วนของ viewport ก็ต้องเปิดเหมือนกันนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะ ระหว่าง dimension ที่เป็น annotative กับไม่ใช่ annotative นะครับ อันนี้อยากจะให้เพื่อนๆน้องๆทำความเข้าใจก่อน โอเค ทีนี้ย้อนมาดูนิดหน่อย Auto Scale ที่อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ Auto Scale ที่อยู่ตรงนี้ พอเรากดขึ้นไปมันจะมีแค่สเกลตรงนี้อยู่ เป็นค่าพื้นฐาน เป็นค่าเริ่มต้นครับนะฮะ ดังนั้นเราต้องเพิ่มสเกลเข้าไป จะสังเกตแวบๆเห็นนะฮะ มันจะมีไม่ใช่ตรงนี้สิ เป็น Standard อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งในส่วนของ AutoCAD ในส่วนของ BricsCAD เนี่ย ไม่มีปุ่ม Custom ซึ่งเป็นสวิตช์ที่ลิงก์เข้าไปหา Scale List โดยตรงไม่มีนะครับ อ่ะ เรามาดูกันหัวข้อ Scale List ที่เรากำลังจะพูดถึง ก็คือตรงนี้ ที่เราเห็นนี่คืออัตราส่วน1ต่อ75 นะครับ อัตราส่วน1ต่อ75 แบบฝึกหัดนี้โฟกัสไปที่กระดาษเลย ผมไปที่กระดาษ A3 นะครับ นี่นะครับ กระดาษ A3 ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ไม่เกี่ยวกับ Auto Scale แล้วนะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปจะต้องไปที่ Standard แล้วครับ Standard คือตัวนี้ หาเลยครับ มีไหม อัตราส่วน1ต่อ75 ในนี้ไม่มีครับ ไม่มี แต่มีปุ่ม Custom อยู่ กดเข้าไปที่ Custom เนี่ย สามารถลิงก์เข้าไปที่สวิตช์ได้ไหม ลิงก์เข้าไปไม่ได้ครับ ในส่วนของ Scale List นะครับ ดังนั้นเราต้องสร้างเขานะครับ กลับไปที่หน้าโมเดล อ่ะ พิมพ์นะครับ S C A L นี่นะฮะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ Scale คลิกเข้าไป จะได้เป็น Edit Scale List ขึ้นมา นี่นะฮะ Edit Scale List ตรงนี้ก็โชว์อยู่ในไฟล์นี้แล้วว่ามีการใช้งาน Scale อะไรบ้าง เหมือนเดิมครับผมเลื่อนมาลงมาติ๊กไปที่ 50 แล้วกดปุ่ม Add New Scale ครับ แล้วใส่ชื่อครับ 1 นะครับ ต่อ 75 ครับ นี่ หน้าต่างนี้ถ้าใครเคยใช้งาน AutoCAD ก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือด้านบนก็คือชื่อ name นะไอตัว name นั่นแหละก็คือชื่อที่ต้องใส่ ไม่ได้สำคัญนะครับตัว name ตัวที่ action จริงๆ จะอยู่ด้านล่างคือ drawing unit ตรงนี้สำคัญกว่า จากนั้นกดปุ่มโอเคไป มันก็จะ stand by อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ มันก็ stand by คุณจะปรับขึ้นปรับลงทำได้ไหมสมมติว่าตรงนี้ นี่ฮะ move down move up เหมือนเดิมครับ จากนั้นกดโอเคไปอ่ะทีนี้ไปดูกัน มันโชว์ใน annotation ไหม โชว์นะ annotation มันก็โชว์นะครับ โอเคนะ ดังนั้นเงื่อนไขของตัวเนี้ยมันก็อาจจะมีผลนะฮะ มันอาจจะมีผลตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้ไปดูกันก่อนนะครับ ไปดูกันก่อน ไปที่กระดาษ ผมมาที่ตรงนี้นะครับ ผมไปที่ Standard เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึง เคยมีกรณีพูดถึงการคลิกไปที่เส้น viewport แล้วมันโชว์ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่หลักการการใช้งานอาจจะต่างกันนิดหน่อย อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ โอเค ผมดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปที่ Standard กดตรงนี้ครับ เลือก 75 ครับ มันจะ action แบบนี้นะครับ มันจะ action แบบนี้ คือค่าที่เห็นเนี่ยคือค่าที่ปรากฏเป็นจุดทศนิยมครับนะครับ เป็นจุดทศนิยมที่ action ออกมาดังนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าคุณใช้ 1 หารด้วย 75 คุณจะได้ค่าไอ้ 0.133 อีก 78 ตัวเนี่ย จะได้แบบนั้นนะฮะ จะได้แบบนั้นนะครับ แต่ถ้าตั้งค่าแบบที่ผมว่าเนี่ย คือตั้งแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะใส่จุดทศนิยมมาให้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือพูดถึง Scale List นะครับ พูดถึง Scale List นะ โอเค มีรายละเอียดอีกหลาย ๆ จุดนะครับที่ยังอยากจะเสริมให้อยู่นะครับ ยังอยากจะเสริมตรงนี้ให้ก็รอติดตามในส่วนของ BricsCAD V23 นะครับที่ผมสอนนะ จริงๆก็อยากให้เข้าไปชมใน playlist นะครับ ใครที่ใช้งานตัว BricsCAD อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อขาดเช่าใช้รายปีราย 3 ปีนะครับ เป็นตัว LT ตัวเต็มอะไรต่างๆ เข้าไปดูได้ ส่วนติดปัญหาการใช้งานอะไรถามได้ในเพจ BricsCAD Thailand นะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาให้น้องๆเข้าไปดู รวมถึงกลุ่ม BricsCAD ด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูได้เนาะประมาณนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในส่วนของการใช้งาน BricsCAD เรายังไม่จบอยู่ที่ 2D นะ อันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เป้าหมาย target ที่ตั้งไว้ก็คือจะต้องพาน้องๆ หรือว่าหลายๆ คนที่กำลังเรียนในส่วนของ BricsCAD เนี่ย ไปจนถึง BIM นะครับ อันนี้คือเป้าหมายหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพการหลายอย่างนะครับ ถ้าน้องๆเพื่อนๆนะครับ ให้การสนับสนุนให้กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ก็ง่ายนะครับที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ อันนี้คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับผมก็ลองดูเนาะใครที่ติดปัญหาอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0985098861 หรือว่า ID Line A ตัวเล็ก 01092551 นะครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็ถามเข้ามา ถ้าไม่ติดสอนผมก็จะรีบตอบนะครับ เดี๋ยวเจอกันในแบบฝึกหัดถัดไป สวัสดีครับ